สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเป็นงานมีด แบริ่งนะคะทั้งชุดเลยนะคะ สเปคใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้ ก็ ใช้งานหนักได้นะคะ ทางร้านมีรับประกันให้นะคะพี่จ๋าแล้วก็ชุดนี้แถมฝัก พี วี ซี ให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็ชุดนี้ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเล่มละเก้าร้อยนะคะ วันนี้มาด้วยกันทั้งหมดสี่เล่มนะคะ มาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะ อันนี้เล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่ง ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วสี่หุนนะคะ ส่วนความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้ว สันหนาอยู่ที่ แปดมิลนะคะ กว้างสองนิ้ว สองนิ้วสี่หุนนะคะ ยาวสิบสองนิ้ว สันหนาแปดมิลนะคะ เล่มนี้เก้าร้อยถ้วนนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สอง อันนี้เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองนะคะพี่จ๋า เล่มที่สองนะคะ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วสองหุนนะคะ ยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ สันอยู่ที่เอ่อแปดมิลค่ะ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทถ้วนนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สาม เล่มที่สามนะคะชุดนี้เป็นงานแบริ่งทั้งชุดเลยนะคะราคาอยู่ที่เก้าร้อยถ้วนจะส่งให้ฟรีนะคะ สเปคเล่มที่สามจะอยู่ที่กว้างสองนิ้วสองหุนนะคะ ยาวสิบสองนิ้วสองหุนนะคะ ส่วนสันก็อยู่ที่ แปดมิลนะคะ ชุดนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะพี่จ๋าไซส์ใหญ่สันหนานะคะ น้ำหนักดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สี่ ตัวนี้เป็นงานขัดขาวนะคะ เล่มที่สี่นะคะ กว้างสองนิ้วสามหุนนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดนิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่เอ่อแปดมิล สันหนาอยู่ที่แปดมิลนะคะ อันนี้เลขที่สี่นะคะ เฟซบุ๊กเข้าเก้าก่อนนะคะ หนูไม่ได้เตรียมกระดาษมาเนาะพี่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่ารับประกันคมให้อยู่แล้วนะคะพี่จ๋าใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดเจ็ดสองหกสองห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ฝากติดตาม Facebook มีดอาจารย์ปู่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ นี่เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ